นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต พระตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปัทมัง ยังอเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะ ปะวะเตระโต โลเก อปะปิวัตติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลกให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงพระอนุตตรธรรมจักรใดก่อน ยะถาคาตาอุโป อันตา ปฏิปติ จะมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธัง ญาณทัสสนัง คือพระองค์ตรัสซึ่งที่สุดสองประการและข้อปฏิบัติเป็นกลางและปัญญาอันรู้เห็นในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์อันหมดจดแล้วในธรรมจักรใด เทสิตังธัมมราเชนะ สัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตังสุตัง ธัมมจัก กัปปวัตตนัง เวยากรณะปาเทนะ สังคีตันตังพนามาเส เราทั้งหลายจงสวดธรรมจักรนั้น ที่พระธรรมราชาทรงแสดงปรากฏสมญานามว่าธรรมจักร กัปปวัตตนสูตร เป็นสูตรประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณและพระสังคีติกาจารย์ร้อยกรองไว้ โดยบาลีเวยากรณ์เธอ เอวังเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนทเถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย เสด็จประทับอยู่ที่ป่า อิสิปตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ตัตระโค ภะคะวาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสี ในการนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระภิกษุ ปัญจวัคคีย์แล้วตรัสไปว่าทเวเมภิกขเว อันตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างเหล่านี้ ปัปปชิเตนะนะเสวิตพา อันบรรพชิตไม่ควรเสพ โยจายังกาเมสุ กามสุขันลิกานุโยโค คือการประกอบตนให้พัวพัน ในกามสุขทั้งหลายนี้ใด หีโนเป็นธรรมอันเลว คัมโมเป็นของชาวบ้าน
สวัสดีครับผม ตีใหญ่ครับเป็น ครอบครัวของตระกูลหงฟงฟ้านะครับวันนี้ทาง ทางบริษัท JL Group และครอบครัวบริษัทหงฟงฟ้าจำกัดได้เป็นสมาชิก กรรมการของศาลของวัด ม่วงสาวตีครับวันนี้ได้มีการจัดทอดกฐินสามัคคีนะครับ ก็เลยมาร่วมงานที่นี่ซึ่งเรามีความสนิทสนมกับเจ้าอาวาสที่นี่เป็นอย่างดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เรามาร่วมงานกันทุกปีครับมาเกือบ เกือบสิบปีแล้วครับก็ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสุภกรหงส์ฟ้า อ่าเป็นกรรมการของที่นี่มาช่วยเหลือวัดเพื่อสร้างโบสถ์ให้กับทางวัด ให้เรา ผู้คนได้มาสักการะบูชา กราบไหว้ สร้างศาลาการเรียนในครั้งนี้ ให้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไกลจากข้าศึกคือกิเลส อนัตถสัญญิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี้อย่างหนึ่ง เอเตเตภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติ อันเป็นกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้นนั้นตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุกรณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็นกลางนั้นเหล่าไหน ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุกรณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เอง เสยยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งจิตชอบ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้แล ข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง ตถาคเตนะ อภิ สัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุกรณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน อิทังโข ปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือ ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสะ ทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์ อภิยหิสัมปโยโค ทุกโข ความประสบ กับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉังนรักขติ ตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ สังคิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าด้วยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุ อิทังโคปนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แล ของจริงแห่งอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อย่ายังตัณหาความทะยานอยากนี้ใด โอโนภวิกา ทำความเกิดอีก นันทิราคะสหคตา เป็นไป กับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินตัตระตัตราภินันทินี เพลินยิ่งในอารมณ์นั้น เสยยะทีทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวะตัณหา ความทะยานอยากในความอยากมีความอยากเป็น วิภวะตัณหา ความทะยานอยากในความไม่อยากมีไม่อยากเป็น อิทังโคปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แล ของจริงแห่งอริยสัจ คือความดับทุกข์ โยตัสสะเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ ความดับสนิทโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นและอันใด จาโคปฏินิสสัคโค ความสละแห่งตัณหานั้น ความวางแห่งตัณหานั้น มุตติอนาลโย ความปล่อยตัณหานั้นความไม่พัวพัน แห่งตัณหานั้น อิทังโคปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เอง เสยยะทีทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ
พุ่มที่แปดสิบ บริษัท JL Group จำกัด สองหมื่นหนึ่งพัน บาทพุ่มที่แปดสิบเอ็ด คณะพันธมิตร JL Group สองพันและสองหมื่นหนึ่งพัน บาทพุ่มที่แปดสิบสองคุณวันวิมลธีรสารวงศ์และครอบครัวคุณเอกรหงก้องฟ้าและครอบครัวคุณสาธกาหงก้องฟ้าและครอบครัวคุณธนกรหงก้องฟ้าและครอบครัวคุณสุภกรหงก้องฟ้า สามแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทพุ่มที่แปดสิบสาม
อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยได้ฟังในการก่อนว่า นี่ทุกขอริยสัจ ตังโคปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญายันติ เมภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกข อริยสัจนี นั่นแล ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญา ตังโคปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจนี้นั่นแล อันเราได้กำหนดรู้แล้ว อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อน